ในช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลสำหรับการรับสมัครสมาชิกรุ่นใหม่ของ BNK48 นะครับ น้องๆ คนไหนที่สนใจนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์นะครับ ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ BNK48 นะฮะ ส่วน CGM48 รุ่นที่ สี่ เนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอประกาศผลตัวจริงนะฮะ คลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อที่ว่ามันเป็นช่วงการรับสมัครสมาชิกรุ่นใหม่ใช่ไหมฮะ ถามว่าเป็นคลิปกึ่งกึ่งแนะแนวหรือเปล่านะครับ จะมองอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าผมก็คงจะไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นนะ เพราะว่าผมเองก็เคยทำคลิปแนวแนวนี้ไปแล้วนะ ช่วงที่รับสมัครรุ่น ห้า BNK48 ก็เคยทำแบบละเอียดไปแล้ว ใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับ ก็เป็นการแนะแนวทางว่าจะเข้า BNK48 เนี่ยทางต้นสังกัดเนี่ยเขาอยากได้น้องๆประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะ เราก็จะพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจละกันนะครับในคลิปนี้ก็คือว่าอาจจะมีน้องบางคนนะครับที่เคยมาออดิชั่น สี่แปดนะหลายรอบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง ซี จี เอ็ม หรือ บี เอ็น เค นะครับไม่ติดวงนี้ก็ไปสมัครวงนี้อะไรเงี้ยมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักที หรืออาจจะได้เข้ารอบลึกแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นตัวจริงนะฮะหรือมันอาจจะติดขัดอะไรบางอย่างที่เราเองเนี่ยสามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าถ้าเราสมัครเข้ามาเนี่ยยังไงก็ไม่น่าจะได้หรอกนะฮะไม่น่าจะติดหรอกนะครับถ้าเกิดเรารู้ว่าเรามีจุดด้อยในเรื่องพวกนี้นะฮะเพราะว่าโอกาสที่เราจะเล็ดลอดผ่านสายตาคณะกรรมการเข้าไปได้เนี่ยมันยากมากนะเพราะว่าเขาก็ดูละเอียดนะฮะกลั่นกรองกันแบบละเอียดมากจริงๆแล้วผมก็จะพูดในมุมมองของแฟนคลับ บี เอ็น เค คนหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีไปอ่านมาจากคนอื่นด้วยนะครับแฟนคลับท่านอื่นด้วยรวมถึงคำพูดที่จริงๆก็มี member ในวงก็เคยมาพูดบ้างนะครับว่าตอนนี้ทางวงเราอยากจะได้น้องๆประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะเป็นคุณสมบัติที่ต้องการในยุคนี้เขาก็มีพูดพูดไว้บ้างโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็มาดูกันครับว่าอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคทำให้น้องๆออดิชั่นเข้ามาเป็น บี เอ็น เค ไม่ได้นะครับและคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนกันได้โดยการส่ง Super Thanks นะฮะ หรือว่าจะ donate เป็นวิธีอื่นก็ได้ ช่องเรานี่สามารถใช้เงินซื้อได้นะฮะ ดังนั้นใครอยากจะติดต่องานก็สามารถ add ไลน์มาก็ได้ครับผม ก็จะ list มาเป็นข้อๆแล้วกัน เอาแบบหมวดใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเพิ่มเติมว่ามันมีประเด็นไหนอีกที่ผมไม่ได้พูดในวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่จะเป็นอุปสรรคในการออดิชั่น บี เอ็น เค ไม่ผ่านนะครับ ก็จะมีเรื่องการไม่ใส่ใจกับการกรอกใบสมัครครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆเลยนะฮะ ความไม่ใส่ใจก็อย่างเช่นว่าเรื่องการใช้ภาษาของเราในการพิมพ์ข้อความนะครับ คือผมก็คงไม่ได้เป็นผู้สมัครหรอกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าข้างในเว็บไซต์เนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ แต่ก็เคยเห็นผ่านๆที่แฟนคลับในอดีตเขาก็แบบแคปมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อาจจะมี part ที่จะต้องกรอกเป็นคำตอบแบบสั้นหรือคำตอบแบบยาวอะไรเงี้ยนะอาจจะมีบ้าง ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ check box อย่างเดียวนะครับ แบบว่าติ๊กถูกเลือกตามช่องคำตอบที่คุณต้องตอบอะไรเงี้ยอาจจะมีการให้พิมพ์ข้อความแบบสั้นแบบยาวนะครับ อาจจะเป็นคำถามใกล้ตัวถามมุมมองอะไรเงี้ยแล้วต้องพิมพ์อธิบายยาวๆเรื่องการใช้ภาษาเนี่ยก็สำคัญมากนะครับ ก็ต้องใช้ภาษาที่สุภาพ แล้วก็เขียนให้มันเป็นภาษาเขียนนะไม่ใช่ภาษาพูดนะครับ อาจจะต้อง มีความเป็นทางการสักนิดหนึ่งแต่สำคัญเลยต้องมีความสุภาพนะครับถ้าในใบสมัครเขาต้องการอะไรนะครับเขาบอกเงื่อนไขอะไรมาก็ต้องส่งไปตามนั้นแล้วก็รายละเอียดเนี่ยต้องครบถ้วนนะครับอย่างการส่งรูปเป็นหลักฐานนะครับเกี่ยวกับตัวเราอย่างเงี้ยเขาต้องการรูปแบบไหนก็ต้องส่งไปแบบนั้นเป๊ะๆนะครับต้องการเป็นรูปสาม action หรือเปล่านะฮะระยะประชิดระยะครึ่งตัวระยะเต็มตัวนะครับไม่รู้เขาต้องการแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องส่งไปตามนั้นนะครับอาจจะไปดูที่เป็น photo set ของจริงก็ได้ที่ BNK เขาทำออกมาว่ามันมีการถ่ายรูปแบบไหนเขาต้องการเอกสารกี่อย่างต้องการรูปกี่รูปก็ต้องส่งไปตามนั้นนะฮะอย่าให้ขาดนะครับมีช่องอะไรให้กรอกก็กรอกไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็เขียนให้เต็มที่เขียนให้มันละเอียดน่าสนใจเนาะข้อที่สองนะครับสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคเลยก็คือเราเนี่ย หน้าตาหรือว่ารูปร่างไม่ดีครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะประเมินตัวเองก็คงจะไม่ได้นะครับ เรื่องที่ว่าเราเป็นคนหน้าตาดีหรือเปล่านะรูปร่างดีหุ่นดีหรือเปล่านะครับเราอย่าเพิ่งประเมินตัวเองเรื่องนี้เนี่ยควรจะให้คนอื่นเป็นคนประเมินมากกว่านะครับอย่างเช่นว่าในประสบการณ์ชีวิตของน้องๆเนี่ยเคยมีคนชมเราเยอะไหมแบบว่าเป็นที่รู้กันไหมว่าเราก็เป็นคนที่หน้าตาดีคนหนึ่งนี่เราเป็นคนที่ก็รูปร่างดีนะออกกำลังกายควบคุมอาหารการกินได้ดีนะครับไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองอ้วนท้วมหรือว่าผอมแห้งจนเกินไปนะครับเรื่องหน้าตายังไงก็สำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นภาพลักษณ์มันเป็นสิ่งที่คนอื่นจะมองเห็นเราก่อนเป็นอันดับแรกนะครับเขาคงจะไม่มองที่ความสามารถก่อนนะครับเวลาเรามองใครก็ตามที่เราไม่รู้จักเขามาก่อนสิ่งที่เราจะเห็นเป็นอันดับแรกเลยก็คือหน้าตาถ้าหน้าตาเราดึงดูดเนี่ยก็จะถือว่าได้เปรียบมากนะครับมีโอกาสสูงมากที่จะออดิชั่นมาแล้วก็ติดเป็น BNK ตัวจริงส่วนเรื่องเอ่อรูปร่างเนี่ยก็สำคัญนะครับมันจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็เวลาดูน้องทำการแสดงดูโชว์บนเวทีนะครับคนที่รูปร่างดีเนี่ยเวลาแฟนคลับเขามองไปเนี่ย มันรู้สึกสบายใจกว่าเหตุผลง่ายๆเลยมันดูแล้วมันสบายใจกว่าให้เทียบกันระหว่างคนที่แบบผอมเกินไปหรือว่าอ้วนท้วมเกินไปยังไงคนที่รูปร่างดีก็จะได้เปรียบนะครับน้องดูแลตัวเองดีมันก็เป็นการเสริมบุคลิกที่ดีนะครับมีความมั่นใจมากกว่าแต่ทีนี้เนี่ยเราเองก็อาจจะไม่มั่นใจว่าที่คนอื่นมองเรามาเนี่ยเอ๊ะมันจริงอย่างที่เขามองหรือเปล่านะครับคนอื่นบอกว่าเราก็สวยนะเราก็เป็นคนน่ารักอย่างเงี้ยแต่เวลาเรามาดูตัวเองมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆน้องก็อาจจะต้องลองแต่งหน้าดูด้วยนะครับเชื่อว่าหลายคนมีความสามารถในเรื่องการแต่งหน้าเมคอัพอะไรอยู่แล้วนะครับลองแต่งเต็มดูเลยว่าเราจะสามารถสวยได้ขนาดไหนนะครับแต่ว่าตอนไปออดิชั่นต่อคณะกรรมการจริงๆเนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะต้องให้น้องเนี่ยเน้นหน้าสดไปก่อนหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีช่วงที่ให้น้องเนี่ยได้ลองแต่งหน้าให้คณะกรรมการดูด้วยว่าเออเนี่ยเวอร์ชั่นน้องที่เป็นหน้าสดกับเวอร์ชั่นที่แต่งหน้าแล้วเนี่ยเวลาเราแต่งหน้าไปเนี่ยแล้วทำการแสดงหรือว่าได้ใส่ชุดเซมเนี่ยมันเข้ากันไหมเราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินตัวเองว่าเฮ้ยหน้าตาแบบธรรมชาติของเราเนี่ยก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับคณะกรรมการก็อาจจะมองอีกแบบก็ได้เขาอาจจะมองว่า น้องเป็นคนสวยคนหนึ่งก็ได้แล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยมันสามารถพัฒนาได้มันสามารถ อีโว ได้ตามช่วงวัยนะครับก็อยู่ที่ว่าทางคณะกรรมการเนี่ยเขาจะจินตนาการภาพไปยังอนาคตได้ขนาดไหนว่าแบบเฮ้ยคนเนี้ยโตมายังไงก็สวยเออไม่รู้ว่าเขามองขาดหรือเปล่าแต่ว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็รับ member มาหลายรุ่นใช่ไหมฮะก็เห็นหลายคน อีโว จริงๆแล้วก็สวยขึ้นกว่าวันแรกกันแทบทุกคนนะฮะหรือมีใครไหมที่อยู่มาจนหกปีแล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่สวยอย่างเงี้ยมีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็สวยขึ้นกับทุกคนดังนั้นเรื่องหน้าตารูปร่างเนี่ยก็ต้องพิจารณาดูดีๆด้วยนะครับดูจากความเห็นของคนอื่นด้วยที่เขามองเรามาแล้วก็ลองแต่งหน้าดูนะครับลองดูว่าเวอร์ชั่นของเราตอนที่แต่งหน้าเนี่ยทำให้เราสวยขึ้นไหมอะไรเงี้ยก็ต้องลองดูนะครับข้อที่สามนะครับสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการมาเป็น BNK เลยก็คือว่า น้องเนี่ยมีประวัติเสียหรือเปล่าซึ่งการมีประวัติเสียเนี่ยมันก็สามารถมาได้จากหลายเหตุผลมาได้จากหลายเรื่องเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นน้องเนี่ยเคยใช้คำหยาบบนโลกโซเชียลหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันสามารถตามส่องได้เวลาคณะกรรมการเขาดูเนี่ยเขาก็ดูตั้งแต่น้องส่งใบสมัครมาแล้วเชื่อว่าน่าจะมีการให้ทิ้งช่องทางโซเชียลมีเดียเดิมด้วยนะครับแล้วเขาก็จะไปดูว่าน้องเคยโพสต์อะไรแชร์อะไรนะครับคือพิมพ์อะไรในโลกสาธารณะนะครับระวังว่ามันจะสามารถเป็น digital footprint ได้การที่เราเป็นคนชอบใช้คำหยาบเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยมีความเสี่ยงมากๆแล้วก็จะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับรวมถึงนิสัยส่วนตัวของเราเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเราเป็นคนยังไงนะครับเราเป็นคนดีขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะในสายตาคนอื่นนะคือในบรรดาเพื่อนๆเราเนี่ยหรือว่าคนใกล้ตัวคนอื่นๆเนี่ยเขาก็อาจจะเข้าใจดีอาจจะเห็นชัดเจนอยู่แล้วก็เห็นกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเพื่อนเราคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็นิสัยแบบนี้แหละอะไรเงี้ยน้องที่จะสมัครเข้ามาเป็น BNK เนี่ยก็จะต้องรู้เรตติ้งตัวเองประมาณหนึ่งนะครับรู้ตัวเองในระดับหนึ่งว่าเราเป็นคนนิสัยแบบไหนนะครับแล้วก็คนอื่นนะมองเรายังไงนะครับแล้วก็มันมีหลักฐานอะไรที่มันชัดเจนหรือเปล่าที่มันจะบ่งบอกว่าเราเป็นคนยังไงในช่วงอดีตที่ผ่านมาก่อนที่เราจะสมัครเข้ามาเป็น BNK นะครับถ้าดูแล้วแบบเฮ้ยน้องไม่น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับใครได้หรอกนะครับก็ไม่น่าจะออดิชั่นผ่านดังนั้นเรื่องโซเชียลมีเดียนี่สำคัญเลยนะมันสามารถไปตามสืบได้หรืออาจจะมีประวัติเสียเรื่องอื่นๆอีกอย่างเช่นเคยไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขหรือเปล่าเป็นคนชอบดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าอาจจะมีผลนะครับแต่เชื่อแหละว่าพออยู่ในวงไปสักพักเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าช่วงแรกๆที่เข้ามาเนี่ยก็ระวังอย่าให้มันมีเรื่องพวกนี้ละกันเพราะว่ามันก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่ที่อาจจะทำให้ออดิชั่นเข้ามาไม่ผ่านนะครับถ้าเกิดว่าคณะกรรมการเนี่ยเข้าไปค้นเจอนะครับว่าน้องไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะครับข้อที่สี่นะครับผมอะไรที่เป็นอุปสรรคในการออดิชั่นเข้ามาเป็น BNK นะครับก็คือน้องเนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์แทบจะทุกเรื่องเลยหรือเปล่านะครับเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยก็คือว่าน้องไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นเลยก็คือไม่ได้มีความเก่งไม่ได้มีความเด่นอะไรเลยแต่ว่าก็อยากมาเป็นไอดอลคือคนที่จะมาเป็นไอดอลเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเริ่มต้นจากการเป็นคนธรรมดาคนนึงเป็นเด็กสาวบ้านๆคนนึงอะไรอย่างนี้นะซึ่งไอ้คำว่าบ้านๆนี่ไม่ได้เกี่ยวกับฐานะนะก็คือว่าเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานความสามารถอะไรมาก่อนนะซึ่งมันก็จริงอยู่จากที่ เราก็เคยดูการออดิชั่นบ่อยๆใช่ไหมดูพวกสารคดีเซนไปบ่อยๆก็จะเห็นว่าคนที่เข้ามาเป็นสี่แปดเนี่ยก็เริ่มต้นจากการเป็นคนธรรมดามาก่อนแต่ก็ไม่ใช่ว่าน้องจะธรรมดาซะจนแบบ ไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยนะครับน้องจะต้องมีความสามารถในทางใดทางหนึ่งบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับความสามารถที่จำเป็นต่อการทำงานไอดอลก็อย่างเช่นทักษะการสื่อสารการเป็น เอ็ม ซี เพราะ member นี่ก็ต้องพูดพูดบ่อยๆนะฮะใช้ไมค์บ่อยๆความสามารถทางด้านการแสดงมีหรือเปล่าการเล่นเครื่องดนตรีน้องเล่นดนตรีเป็นไหมกีตาร์เปียโนหรืออื่นๆนะครับลองดูนะการร้องเพลงอันนี้ก็เป็นงานหลักอยู่แล้วนะครับการเต้นก็เป็นงานหลักอยู่แล้วก็จะต้องมีความโดดเด่นที่เราสามารถไปโชว์ต่อคณะกรรมการได้นะฮะสามารถใช้เป็น portfolio ได้นะครับในการส่งใบสมัครเนาะแล้วก็ไอความสามารถที่พูดมาเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องตรงสายขนาดนั้นก็ได้นะครับอย่างเช่นว่าบางคนเนี่ยเก่งเรื่องเต้นมากๆแต่น้องจะเข้าวงสี่แปดใช่ไหมน้องอาจจะไม่ได้เคยเต้นเพลงไอดอลสี่แปดมาก่อนเลย ก็ไม่เห็นเป็นไรก่อนหน้านี้น้องอาจจะเต้นแต่เพลง K-pop อย่างเงี้ยเต้นแต่สไตล์ K-pop หรือว่าบางคนนี่เต้นแต่เพลงแนวผู้ชายอย่างเงี้ยเออไปเต้นทรงผู้ชายเฉยเลยอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาลองสมัครดูก่อนได้เพราะว่าของพวกนี้มันฝึกได้มันพัฒนาได้นะครับความสามารถที่เรามีมาก่อนที่จะเข้าวงเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดหรอกในการเป็นสี่แปดนะครับอย่างน้องบางคนอาจจะเคยเล่นละครเวทีมาถามว่าเข้าสี่แปดมันได้ใช้ไหมล่ะความสามารถเกี่ยวกับละครเวทีมันก็อาจจะไม่ได้มีงานในรูปแบบนี้ใช่ไหมก็นั่นแหละที่จะสื่อก็คือว่าเราอาจจะไม่ได้มีความสามารถตรงสายเป๊ะแต่ว่ามันมีความใกล้เคียงกับงาน Idol สี่แปด ที่มันจะสามารถพัฒนาได้มันสามารถขยับไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับสี่แปดได้ก็คือว่าให้มีบ้างในการไปโชว์ต่อคณะกรรมการนะครับในการส่งใบสมัครนะฮะสำหรับข้อที่ห้านะครับก็คือน้องเนี่ยเป็นคนขี้อายหรือเปล่า ไม่มั่นใจในตัวเองหรือเปล่านะครับไม่กล้าแสดงออก หรือว่าตกแฟนคลับไม่เป็นหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราเป็นตามนี้เนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นไอดอลยากนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยน้องอาจจะเป็นคนที่ดูไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะครับถ้าสมมติเอาเรื่องง่ายๆเลยนะครับน้องไม่ชอบขึ้นเวทีไม่ชอบการนำเสนอหรือว่าไปอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆอย่างเงี้ยคือน้องอายไม่กล้าอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะมาเป็น BNK นะครับก็จะต้องทลายขีดจำกัดของตัวเองในเรื่องนี้ให้ได้นะครับอะไรที่ไม่เคยทำก็ต้องลองดูนะก็ต้องออกจากกรอบของตัวเองเห็นหลายๆคนเวลามาออดิชั่นเนี่ยก็อาจจะทำการแสดงอะไรที่ไม่คิดว่าน้องคนนี้จะทำได้นะครับอย่างการเอาเพลงที่มันดูตลกตลกแบบว่าดูน่ารักเอาไปเต้นต่อคณะกรรมการเออก็ดูน่าสนใจดีเป็นความสามารถอะไรที่เราไปโชว์แล้วแบบทำให้คณะกรรมการอมยิ้มได้หน่อยนึงไม่คิดว่าน้องที่มีภาพลักษณ์ประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้จะมาทำอะไรแบบนี้ให้คณะกรรมการดูได้อย่างเงี้ยเออให้มันทึ่งให้มันว้าวไปเลยและการทำงานไอดอลเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องแบบอ้อนแฟนคลับเป็นนิดนึงพูดจาน่ารักน่ารักพูดหวานๆนะครับแฟนคลับก็จะได้ชอบจะได้เอ็นดูนะครับถ้าเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาไม่ค่อยแบบว่าเอาใจคนอื่น take care ไม่เป็นอย่างเงี้ยโอ้ก็อยู่ยากนะครับวงการสี่แปดเพราะว่าแฟนคลับก็จะชอบอะไรแบบนี้แหละนะครับชอบ member ที่มีความใส่ใจ ตกเก่ง พูดหวานๆให้กำลังใจคนเก่ง ก็คือว่า character เราเนี่ยมันต้องดึงดูดนะครับ และสังเกตดูว่า member แต่ละคนเนี่ย character ก็จะไม่ซ้ำกันเลยนะ ทุกคนก็จะมีแนวทางของตัวเองดังนั้นก็ต้องหาแนวทางของตัวเองให้เจอด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่ หก นะครับ สิ่งที่จะเป็นอุปสรรคในการสมัครเข้ามานะในการออดิชั่นนะครับ ก็คือว่าน้องเนี่ยไม่มีความรู้เลย ไม่มี passion เกี่ยวกับวงการ สี่แปด นะครับ อันนี้ถามว่าเมื่อก่อนนี่สำคัญขนาดนั้นไหม เมื่อก่อนเนี่ยทางคณะกรรมการอาจจะไม่ได้ดูขนาดนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าเรื่องวงการ สี่แปด เนี่ยมันยังเป็นของใหม่อยู่นะครับ แต่สำหรับยุคนี้เนี่ยการที่เราเข้าใจกับวัฒนธรรม สี่สิบแปด Group เนี่ยสำคัญมากนะครับ จริงๆมันก็เหมือนเราไปสมัครงานกับองค์กรอื่นๆนะครับที่ไม่ต้องเป็นไอดอล สี่แปด ก็ได้ เวลาเราจะไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยเราก็จะต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรนั้นมาก่อนด้วย ก็คือว่าน้องอะทำการบ้านมาก่อน เผื่อเขาถามไงว่าบริษัทเนี่ยก่อตั้งในปีไหน ผู้บริหารเนี่ยมีมาแล้วกี่คนทำมาแล้วกี่รุ่นอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือตัวอย่างคำถาม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นวงการ สี่แปด เนี่ยเขาก็อาจจะชอบถามว่าแบบน้องตามอะไรมาก่อนครับ บี เอ็น เค ซี จี เอ็ม หรือว่าตามตั้งแต่ เอ เค บี มาก่อน แล้วก็จะเห็นน้องบางคนก็จะบอกว่าหนูดู เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่แปด อย่างเงี้ยที่เป็นอนิเมะนะครับอันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะ คนที่มีความรู้มี passion กับตรงเนี้ยก็จะมีโอกาสสูงมากที่จะติดเข้ามานะครับ และยุคหลังๆเนี่ยก็ยอมรับว่ามีแต่คนที่เป็นแฟนคลับ สี่แปด มาก่อนแทบจะทุกคนเลยนะ คนที่แบบไม่เข้าใจวงการ สี่แปด ไม่ได้ตามวงการ สี่แปด มาก่อนเนี่ยเริ่มจะไม่มีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่คนที่อาจจะไม่ได้สนใจ สี่แปด มาก่อน แต่ก็สมัครเข้ามาเนี่ยก็จะไปอยู่แต่ในยุคแรกๆนะครับ แต่ว่า member ตั้งแต่รุ่น สี่ เป็นต้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเออจะเป็นแฟนคลับวงมาก่อนซะเยอะนะครับ น้องก็ต้องเป็นคนที่ชอบวงการ สี่แปด ด้วยนะครับ ก็ต้องแบบว่ามีไอดอลในดวงใจ มีรุ่นพี่ของเราไม่ว่าจะเป็น บี เอ็น เค CGM เอง หรือว่าเป็นวงต้นตำรับเลยอย่าง เอ เค บี หรือว่าวง สี่แปด วงอื่นนะครับคือในญี่ปุ่นมันก็มีหลายวงนะไม่ได้มี เอ เค บี อย่างเดียว ถ้าเกิดเรารู้อะไรพวกนี้เยอะมันก็จะมีความได้เปรียบนะครับ คณะกรรมการเขาก็จะมองเห็นว่าน้องเนี่ยสามารถทำงานกับเราได้ เพราะว่าเข้าใจวัฒนธรรมของเราดีนะครับ และน้องเองก็จะเข้าใจแฟนคลับวงการนี้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ถ้าน้องศึกษาเกี่ยวกับ สี่แปด มาเป็นอย่างดีนะฮะ ยังไงคนที่มี passion กับตรงนี้เนี่ยจะสามารถทำงานกับ สี่แปด ได้ในระยะยาวมากกว่านะครับ คนที่ไม่ได้มี passion ขนาดนั้น ไม่ได้ชอบเพลงของฝั่ง สี่แปด ขนาดนั้น ก็อาจจะอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานนะครับ หรือว่าเวลาเราซ้อมเวลาเราแกะท่าเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้อินกับเพลงไม่ได้อินกับท่าเต้นขนาดนั้น ก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่จะเข้ามานะครับ ก็ควรจะมีประสบการณ์ความรู้หรือมี passion กับ สี่แปด ด้วย แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับจะเป็นข้อสุดท้ายในวิดีโอนี้นะครับ สิ่งที่จะเป็นอุปสรรคในการมาเป็น บี เอ็น เค นะครับอาจจะทำให้มาเป็น บี เอ็น เค ไม่ได้ก็คือเรื่องฐานะทางบ้านครับ อันนี้ก็ยอมรับว่ามีผลเหมือนกัน แล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเราสังเกตดูหลายๆรุ่นนะครับ ก็จะมีแต่คนที่โปรไฟล์ดีๆทั้งนั้น แต่งตัวสวยโอ้โห ทำผมแต่งหน้าแบบว่าเป็นคนดูดีมีชาติตระกูลนะครับแต่ว่าคนที่อยากจะเข้ามาตรงเนี้ยจริงๆก็ยังมีอีกหลายคนแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้โอกาสที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้เพราะว่าด้วยข้อจำกัดเรื่องฐานะใช่ไหมครับเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แก้ได้ยากนะครับคือมันเป็นอุปสรรคจริงๆแหละสำหรับคนที่ฐานะทางบ้านไม่ดีเนี่ยการเดินทางมาออดิชั่นในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับแล้วก็หลายๆคนแน่นอนอยู่ต่างจังหวัดนะเนาะคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยหลายคนก็เป็นคนที่ฐานะดีอยู่แล้วถ้าเราเดินทางมาไกลๆอย่างเงี้ยเดินทางมาจากต่างจังหวัด เราก็อาจจะมีโอกาสไม่กี่ครั้งในการมาออดิชั่นก็ได้ไอการมาออดิชั่นครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวหรือเป็นโอกาสไม่กี่ครั้งเพราะว่าด้วยข้อจำกัดทางด้านการเงินถ้าเกิดเราทำเต็มที่กับตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วมันไม่ติดขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการสูญเสียค่าใช้จ่ายไปโดยที่ไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะครับคือถามว่ามันจะเป็นข้อได้เปรียบในการไปสมัครที่อื่นต่อไหมล่ะมันก็จะส่งผลดีในแง่ที่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปถึงรอบแคนดิเดตเออมันก็อาจจะมีลุ้นว่าเออเราเอาเครดิตตรงนี้ไปสมัครที่อื่นต่อได้นะครับไปสมัครในวงอื่นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดออดิชั่นไปแล้วเนี่ยแล้วเรามีข้อจำกัดทางด้านการเงินนะครับที่บ้านอาจจะไม่สนับสนุนน้องก็ได้อาจจะมองว่าแบบมันก็อาจจะไม่ใช่ทางของเราแล้วล่ะมั้งน่าจะไปทำอย่างอื่นมากกว่าหรือว่าต้องรอโอกาสไปอีกนานนะครับอาจจะต้องรอไปเป็นปีอย่างเงี้ยแบบว่าต้องเก็บเงินไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปหาที่ออดิชั่นใหม่ถ้าเกิดว่าเรายังรักในเส้นทางนี้อยู่คือผมเองเนี่ยก็เคยมีโอกาสได้คุยกับน้องบางคนนะครับเออจริงๆก็มีคนที่อยากจะมาเป็น BNK CGM เนี่ยก็มีหลายคนนะครับแล้วเขาก็เป็นแฟนคลับจริงๆเลยแหละเป็นแฟนคลับ สี่สิบแปด จริงๆซึ่งที่บ้านน้องเนี่ยอาจจะไม่สนับสนุนเพราะว่าเราก็มีภาระค่าใช้จ่ายที่เยอะนะครับและบางครอบครัวเนี่ยไม่ได้มีลูกคนเดียวแต่ละครอบครัวก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำนะครับมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะและอย่าคิดว่าการมาออดิชั่นอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะมีต้นทุนแค่ค่าเดินทางอะไรแล้วก็จบนะครับเดินทางไปเดินทางกลับค่าอยู่ค่ากินค่าที่พักในช่วงที่ว่าต้องมาค้างคืนอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกเยอะนะครับถ้าเกิดว่าบางคนไม่ได้มี skill มาก่อนนะครับ ก็จะต้องไปเรียนเต้นเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมอันนี้ก็ต้องเสียค่าเรียนนะครับมันเป็นการเรียนพิเศษมันมีเหรอแบบว่าไปเรียนฟรีอย่างเงี้ยเรียนสอนร้องสอนเต้นเรียนเกี่ยวกับการเล่นดนตรีพวกนี้มันมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นคนที่ฐานะทางบ้านดีอยู่แล้วก็จะมีความได้เปรียบตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณพลาดตรงนี้ใช่ไหมเราก็สามารถมาใหม่ได้อีกก็คือว่าสามารถลองผิดลองถูกได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเพราะว่าที่บ้านสนับสนุนนะที่บ้านไม่ได้ขัดอะไรนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีปัญหาทางการเงินไงแต่สำหรับคนที่มีปัญหาทางการเงินเนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสไม่กี่ครั้งของน้องคนนั้นก็ได้ถ้าเกิดว่ามาครั้งนี้แล้วไม่ติดเนี่ยก็อาจจะต้องกลับไปเรียนหนังสืออะไรเหมือนเดิมนะครับก็คงไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยเหลือตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะการมาออดิชั่น BNK มันก็คงไม่เหมือนกับการไปแข่งรายการไม่หมดหนี้อย่างเงี้ยที่แบบว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยฐานะยากจนจริงๆอย่างเงี้ย BNK ก็คงจะไม่ได้มีการสนับสนุนในลักษณะนี้ BNK เองก็ต้องทำธุรกิจเหมือนกันดังนั้นเขาก็จะสนใจคนที่พร้อมที่สุดนะครับสนใจคนที่พร้อมมากกว่าคนที่ไม่พร้อมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่ของน้องนั่นแหละสำหรับน้องๆคนไหนที่คิดว่าเฮ้ยเราสู้ได้เว้ยอยากจะลองดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาลองออดิชั่นนะครับคืออย่าคิดว่าเรามีเงื่อนไขอย่างนั้นอย่างนี้ที่เราไม่สามารถมาออดิชั่นได้นะครับบางทีเนี่ยการเข้ามาตรงนี้มันอาจจะพลิกชีวิตน้องไปทั้งชีวิตเลยก็ได้เด็กต่างจังหวัดหลายๆคนอย่างเงี้ยคือจริงๆก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องฐานะทางบ้านแต่ว่ากลัวว่ามันจะกระทบเรื่องการเรียนนะครับกลัวเรื่องที่จะต้องมาเปลี่ยนที่อยู่อะไรหรือเปล่านะครับกลัวในอนาคตที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็อยากให้เปิดใจแล้วก็ลองดูนะครับที่นี่มันอาจจะเป็นที่ของน้องก็ได้ถ้าคิดว่าความสามารถเราพอได้เนี่ยแล้วเราก็ชอบในวงการ สี่แปดเนี่ยก็ลองมาออดิชั่นดูนะครับทาง BNK48 ก็เริ่มรับสมัครกันแล้วตั้งแต่ตอนนี้แหละฮะจนถึง ห้าทุ่มห้าสิบเก้าของวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ต้องดูช่วงปีเกิดด้วยนะครับว่าเราตรงตามเกณฑ์หรือไม่เพราะเขาต้องการน้องๆที่เกิดปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสาม ถ้าเรามีปีเกิดอยู่ในช่วงนี้ก็สมัครมาได้นะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับลองไปอ่านในเพจ BNK48 ได้นะครับ ที่พูดมาทั้งหมดอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับมันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆอีกที่เป็นอุปสรรคในการเข้ามาออดิชั่นเป็น บี เอ็น เค นะครับแต่จะบอกว่าอุปสรรคที่แท้จริงที่ทำให้น้องๆออดิชั่นเข้ามาเป็น บี เอ็น เค ไม่ได้ก็คือ Official รับ Member น้อยครับขอบคุณครับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่ผมอัปโหลดนะครับสุดท้ายนี้ทุกคนคิดว่าอะไรที่ทำให้น้องๆออดิชั่นเข้ามาเป็น บี เอ็น เค ไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ